ครับ สวัสดีครับ พบกับภูกันฟาร์มอีกหนึ่งคลิปนะครับผม คลิปนี้จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับผม พอดีมาเที่ยวนะครับ แล้วก็บังเอิญ ตอนเช้าเห็นผึ้งเข้ามาเกาะอยู่ครับ เนี่ยครับผึ้งอยู่ข้างหลังเนี่ยเป็นผึ้งโพรงนะครับผม ผมซูมให้ดูชัดๆนะครับ เนี่ยครับ เขาจะเป็นผึ้งโพรงนะครับ คือเขามาพักนะครับ ลักษณะนี้เขาไม่ได้ทำรังนะครับผมแค่เขาแค่มาพักเฉยๆนะครับ เพื่อที่ รอให้ผึ้งบางส่วนที่ไปหาที่อยู่ใหม่เนี่ยเขามาบอกมาแจ้งนะครับผม แล้วเขาก็จะย้ายไปอีกทีหนึ่งนะครับผม เนี่ยครับประมาณนี้ครับผึ้งโพรง นะครับ ถ้าเราเจอลักษณะนี้เราสามารถจับลงกล่องได้นะครับผม จับลงกล่องเลี้ยงได้เลย เนี่ยครับ ประมาณนี้รังไม่ใหญ่ครับผมเขาแยกรังมาครับ โอเคครับสวัสดีครับ